ลูกตัวเตี้ยอย่ารอช้าให้ลูกดื่ม Unigrow เลยค่ะ ลูกสูงน้อยกว่าเพื่อน คุณแม่ให้ลูกลองดื่ม Unigrow ได้ทันทีเลยนะคะ หรือว่าอยากเสริมให้ลูกสูงขึ้นสูงสุดในช่วงวัย หกถึงสิบแปด ปี คุณแม่ให้ลูกดื่ม Unigrow ได้เลยนะคะ
ห้าเหตุผลที่ทำให้ตุ๊กมั่นใจใน Unigrow ค่ะ ข้อหนึ่งนะคะ Unigrow ผ่านการรับรองจาก เอฟ ดี เอ ประเทศไทยค่ะ แล้วก็มีเครื่องหมายรับรองจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะ ข้อสอง Unigrow ได้รับคำแนะนำนะคะนี่จากผู้เชี่ยวชาญด้านโภชนาการค่ะสามนะคะ Unigrow รับรองว่าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อสี่นะคะ รับรองในการคืนสินค้าและเงินหากพบผลข้างเคียงจากผลิตภัณฑ์ และข้อห้าค่ะ Unigrow ของเราเนี่ยช่วยเสริมสร้างเพิ่มความสูงให้ลูกของเราได้ตั้งแต่ สามถึงห้า เซนเลยนะคะ หลังจาก สามถึงหก เดือนค่ะ เพิ่มความสูงได้อย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็ปลอดภัยค่ะ
ยูนิโกลนมเพิ่มความสูงที่ปลอดภัย และได้รับการรับรองทางวิทยาศาสตร์ ช่วยให้ลูกสูงขึ้น สามถึงห้า เซนใน สามถึงหก เดือนค่ะ เคล็ดลับเฉพาะคุณพ่อคุณแม่ค่ะ วันนี้ Unigrow กับแคลเซียมนาโนดูดซึมง่าย แล้วก็แคลเซียมจากสาหร่ายทะเลแดงอะความิน เอฟ ช่วยเพิ่มความสูงได้อย่างรวดเร็วและปลอดภัย ไม่ทำให้ท้องผูกหรือว่าสะสมแคลเซียมในกระดูกนะคะ ถ้าอยากรู้ต้องถาม อยากเก่งต้องเรียน อยากให้ลูกสูงต้องเลือก Unigrow ค่ะ ดื่มแล้วสูง ดื่มแล้วโต รับรองว่าไม่ท้องผูก ไม่ท้องเสีย ไม่เข้าสู่วัยรุ่นก่อนวัยอันควรนะคะ ไม่มีฮอร์โมนเร่งโต และไม่มีสารอันตรายใดๆค่ะ ซึ่ง Unigrow นะคะ เป็นแบรนด์ที่ไว้ใจได้ มีคุณภาพ และได้ผลจริง ไม่ต้องสงสัยเลยค่ะ ทาง Unigrow นะคะ รับรองว่า หนึ่ง ราคาที่ขายในไลฟ์ของกุ๊กไก่คือราคาที่ดีที่สุด ถูกที่สุดนะคะ ข้อสองค่ะ Unigrow รับรองสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ และรับรองว่านมของเราเนี่ยหอมอร่อย มีคุณค่าทางโภชนาการที่สมบูรณ์แบบ ช่วยให้ลูกของคุณนะคะ สูงเด่นเหมือนนางแบบเหมือนนางงามเลยนะคะ และข้อสี่ค่ะ รับรองคืนเงิน ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ฟังไม่ผิดนะคะ ห้าร้อยเปอร์เซ็นต์ ของมูลค่าคำสั่งซื้อ ถ้าหากว่าพบสารต้องห้ามในผลิตภัณฑ์ และข้อห้าค่ะ รับรองว่าสามารถคืนสินค้าและคืนเงินได้ ถ้าหากว่าลูกของคุณไม่ถูกกับนมค่ะ ด้วย Unigrow นะคะ คุณแม่จะได้เห็นทุกช่วงของการพัฒนาการที่ก้าวกระโดดของลูกค่ะ เดือนแรกนะคะ ลูกกินนมแล้วถูกกับร่างกาย ระบบย่อยอาหารก็จะดีขึ้น สารอาหารต่างๆ ช่วยขับของเสียออกจากร่างกายนะคะ กระตุ้นเอนไซม์ย่อยอาหารให้ทำงานได้ดีขึ้น ซึ่งในช่วงนี้สิ่งที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือน้ำหนักลูกเพิ่มขึ้นเล็กน้อยประมาณ หนึ่งถึงสอง กิโลนะคะ ร่างกายดูสมส่วนขึ้นทุกวันนะคะ และส่วนสูงก็จะเพิ่มขึ้นอีก หนึ่งถึงสอง เซนค่ะ พอเข้าสู่เดือนที่สอง กระดูกอ่อนและเนื้อเยื่อต่างๆ พัฒนาสมบูรณ์มากขึ้น สารอาหาร ซี เอ ดี สาม เค สอง ใน Unigrow นะคะ เริ่มแสดงผลอย่างเต็มที่ อะความิน เอฟ นะคะ จากสาหร่ายทะเลแดงให้แคลเซียมออร์แกนิกคุณภาพสูง ลูกกินเก่ง นอนดีสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง โดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอีก สองถึงสาม เซน และที่พิเศษนะคะ ก็คือภายใน สามถึงหก เดือนเนี่ย ลูกสามารถสูงเพิ่มขึ้นได้อีก สามถึงห้า เซนเลยค่ะ ซึ่งมีความฉลาดมากขึ้นนะคะ มั่นใจในตัวเองมากขึ้น ง่ายๆนะคะ เพียงดื่มแบบนี้เพียงวันละสองแก้วนะคะ ก็ทำให้ลูกของคุณสูงขึ้นได้ค่ะ ซึ่งน้องเอมมี่นะคะ ดื่มมาแล้วครึ่งปีเห็นได้ชัดเลยนะคะ ว่าสูงขึ้นจากเด็กตัวเล็กนะคะ ขี้อายด้วยตอนนี้สูงขึ้นแล้วก็มั่นใจมากขึ้นค่ะ ดื่มมาหกเดือนเนี่ยสูงขึ้นประมาณห้าเซน ซึ่งตอนนี้นะคะอยู่ที่ ห หนึ่งร้อยหกสิบ เซนในวัย สิบสอง ขวบนะคะ ซึ่งก็มั่นใจมากขึ้นในเวลาเล่นกีฬาที่โรงเรียนนะคะ ซึ่งก็ไม่ต้องกังวลเรื่องส่วนสูงอีกต่อไป ซึ่งกุ๊กไก่นะคะ ก็บอกได้เลยนะคะว่ายูนิโกรตัวนี้เนี่ยช่วยเพิ่มความสูงได้จริงๆนะคะ ต้องบอกว่าไม่เคยมีนมเพิ่มความสูงแบรนด์ไหนที่ทำให้เราและครอบครัวติดใจขนาดนี้ เห็นลูกดื่มยูนิโกรทุกวันนะคะ ก็กินข้าวเก่งด้วยใช่ไหมคะลูก แล้วก็สามารถที่จะเล่นกีฬาได้ดีขึ้นนะคะ ส่วนสูงดีขึ้น สอง เดือนเนี่ยสูงขึ้นประมาณ หนึ่งถึงสอง เซน และ หก เดือนเพิ่มขึ้นมา ห้า เซน โอ้โห ต้องบอกว่าคนเป็นพ่อเป็นแม่นะคะ เห็นแล้วชื่นใจค่ะ เด็กที่ไม่ชอบดื่มนม ถ้าได้ลองดื่มยูนิโกรนะคะ รับรองว่าชอบแน่นอน เพราะว่ารสชาติดี หอม อร่อยไหมคะลูก อร่อยด้วยนะคะ ซึ่งเป็นนมผงแหละ แต่ว่าไม่เลี่ยนไม่หวานนะคะ เด็กสิบคนให้ลองก็ชอบทั้งสิบคนเลยค่ะ เป็นไงคะ อร่อยเนาะ เย้ มีคอมเมนต์เข้ามาเยอะเลยนะคะ มีนมยูนิโกรนี้ปลอดภัยไหมคะพี่กุ๊กไก่ หนูกลัวที่สุดคือซื้อนมให้ลูกแล้วลูกกินไม่ได้ เสียดายเงิน แถมตัวเองก็กินไม่ได้ไม่รู้จะให้ใครต่อ หนูลูกหนูมีอาการท้องเสียเวลากินนมผงค่ะพี่ นมนี้จะเป็นแบบนั้นไหมคะกลัวลูกเข้าสู่วัยรุ่นก่อนวัยอันควร บางยี่ห้อทำให้ลูกเด็กโตเกินวัยมาก นมดีแค่ไหนแต่ถ้าลูกกินแล้วท้องผูกก็จบเหมือนกันค่ะ จะบอกอย่างนี้นะคะว่าคุณแม่ทั้งหลายค่ะ ถ้าพูดถึงเรื่องของนมเนี่ย โดยเฉพาะนมสำหรับเด็ก สิ่งสำคัญที่สุดคือต้องปลอดภัยแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ยังไม่ต้องพูดถึงเรื่องเห็นผลหรือไม่เห็นผลนะ เพราะว่าเกณฑ์แรกสุดก็คือต้องปลอดภัยไว้ก่อนถูกไหม ลูกกินแล้วต้องถูกกับร่างกายสบายท้องไม่ท้องเสียไม่ท้องผูก แค่นั้นถึงจะเห็นผลดีจากนมได้ค่ะ เพราะว่าเมื่อลูกรับนมได้ดีนะคะ ร่างกายก็สามารถที่จะดูดซึมอาหารได้เต็มที่ ด้วยยูนิโกรนะคะ คุณพ่อคุณแม่มั่นใจได้เลยค่ะว่าปลอดภัยสำหรับลูกน้อย พันเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ ไม่มีฮอร์โมนเร่งการเจริญเติบโตที่ทำให้เข้าสู่วัยเจริญพันธุ์เร็วแน่นอน ข้อแรกเลยนะคะ ยูนิโกรใช้เทคโนโลยีที่เขาบอกว่าล้ำสมัยที่สุดค่ะ แล้วก็วัตถุดิบนะคะนำเข้าจากสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นประเทศผู้นำด้านความปลอดภัยสำหรับเด็กนะคะ ข้อสองค่ะ ทุกขั้นตอนการผลิตของยูนิโกรถูกควบคุมอย่างเข้มงวดโดยผู้เชี่ยวชาญระดับแถวหน้านะคะ ข้อที่สามค่ะ ยูนิโกรมีส่วนผสมของเบต้ากลูแคนด้วยนะคะ มีคอเลสตรุม แล้วก็มีอะความินเอฟค่ะ จากสาหร่ายทะเลบริสุทธิ์ที่สุดในโลก ซึ่งมีไขมันต่ำมากค่ะ ช่วยส่งเสริมระบบย่อยอาหารของเด็ก ทำให้ทำงานได้อย่างเต็มที่นะคะ เด็กๆก็จะย่อยแล้วก็ดูดซึมอาหารได้ง่าย ไม่ก่อให้เกิดภาระต่อระบบย่อยอาหารที่ยังไม่สมบูรณ์ และข้อที่สี่นะคะ ยูนิโกรมีแคลเซียมออร์แกนิกจากสาหร่ายทะเลสีแดง ซึ่งเป็นแคลเซียมจากธรรมชาติที่ดีที่สุด แล้วก็สะอาดที่สุด ช่วยให้อุจจาระเนี่ยนิ่ม แล้วก็กระตุ้นการบีบตัวของลำไส้ป้องกันและลดอาการท้องผูกได้อย่างมีประสิทธิภาพค่ะ และยังช่วยส่งเสริมการเจริญเติบโตด้านความสูงของเด็กแบบรอบด้าน อีกหนึ่งคอมเมนต์นะคะ บอกว่าในท้องตลาดตอนนี้มีหลายยี่ห้อมาก ไม่รู้จะเลือกอะไรดี พี่ช่วยแนะนำหน่อยค่ะ ได้เลยค่ะถ้าให้ครูไก่แนะนำแน่นอนนะคะ อยากให้ลูกพัฒนาความสูงได้ดีที่สุด พร้อมทั้งเสริมสมองและภูมิคุ้มกันนะคะ Unigrow คือคำตอบที่ใช่เลยค่ะ กับสูตรใหม่ล่าสุดตอนนี้นะคะ ที่พัฒนาแล้วด้วยนะคะ ช่วยปรับสมดุลทางโภชนาการให้เหมาะสม เพื่อพัฒนาการความสูงแบบก้าวกระโดดนะคะ พัฒนาสมองให้ฉลาดและเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรง ด้วยสูตรผสมสุดล้ำ สี่ ผลกระทบที่จะช่วยให้เด็กเติบโตได้อย่างรอบด้านค่ะ ด้านแรกเลยนะคะเขาบอกว่าพัฒนาการความสูงเขาจะโดดเด่นค่ะ การผสานอย่างลงตัวของแคลเซียมนาโน และแคลเซียมออร์แกนิกจากสาหร่ายทะเลสีแดงอะความิน เอฟ นะคะ จากสาหร่ายทะเลจากทะเลสะอาดที่สุดของไอร์แลนด์ บวกกับ สาม สารที่จะช่วยให้ความสูงเพิ่มขึ้นนะคะ ก็คือ ซี พี พี ดี สาม เค สอง ที่จะช่วยนำแคลเซียมไปยังกระดูก ดูดซึมรวดเร็ว กระตุ้นการเจริญเติบโตความสูงอย่างเต็มที่ค่ะ และข้อ สอง นะคะ พัฒนาการทางด้านสติปัญญา ด้วยสารอาหารระดับพรีเมียมอย่าง ดี เอช เอ นะคะนำเข้าจากออสเตรเลีย โคลีนและทอรีนที่ช่วยพัฒนาสมอง เสริมการรับรู้ภาษาและความคิดและอารมณ์ของเด็กค่ะ และข้อ สาม นะคะ เสริมภูมิคุ้มกันด้วยนมแรกคลอดนำเข้าจากไบโอกรุ๊ปบริษัทผู้นำนะคะ ด้านนมแรกคลอดจากอเมริกา และเบต้ากลูแคน สารอาหารพรีเมียมที่เป็นลิขสิทธิ์เฉพาะของ Unigrow ประเทศไทย ช่วยสร้างภูมิคุ้มกันในลำไส้ทำหน้าที่เหมือนเกราะป้องกันเชื้อโรคไม่ให้เข้าร่างกายของเด็ก และข้อ สี่ ค่ะ โภชนาการครบถ้วนสมดุลนะคะ เป็นตัวเลือกที่สมบูรณ์ที่สุดนะคะสำหรับลูกช่วยพัฒนาได้ครบทุกด้าน เติมพลังให้กับลูกพร้อมลุยในแต่ละวันอย่างสดใสแข็งแรงค่ะ คุณพ่อคุณแม่พร้อมหรือยังคะ พร้อมให้ลูกน้อยสูงแข็งแรงหรือยัง พร้อมหรือยังที่จะลุ้นเคล็ดลับเพิ่มความสูงให้กับลูกกับราคาพิเศษสุดๆในวันนี้นะคะ ถ้าพร้อมแล้วนับ สาม สอง หนึ่ง ดิวมาค่ะ ขออนุญาตอ่านไลฟ์นะคะ ตอนนี้มี ห้าสิบเจ็ด คนนะคะ ที่กำลังสั่งซื้อสินค้า ตอนนี้นะคะเป็น หกสิบแปด คนแล้วนะคะกำลังซื้อนมเพิ่มความสูงของเรา โอ้โห เยี่ยมมากๆเลยนะคะ อย่ารอช้าค่ะ ลงมือวันนี้เพื่ออนาคตที่ดีของลูกนะคะ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมาค่ะ โทรหา call center ของเราตามเบอร์ที่ขึ้นบนหน้าจอ หรือฝากข้อความไว้ได้เลยนะคะ กับ Unigrow จะมีผู้เชี่ยวชาญ คอยให้คำแนะนำปรึกษา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทุกวัน รับรองก่อน รับรับของก่อนนะคะ แล้วค่อยชำระเงิน สามารถตรวจสินค้าได้สบายใจก่อนรับสินค้าค่ะ พี่ๆคะต้องบอกว่าวัยเด็กเขาโตเร็วมากๆเลยนะคะ ถ้าเราไม่คว้าโอกาสเอาไว้ เดี๋ยวจะพลาดโอกาสเพิ่มความสูงของลูกนะคะ เด็กๆมีช่วงเวลาที่สั้นมากค่ะ ที่สามารถที่จะเพิ่มความสูงได้ดีที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าตอนนี้มีเงิน เจ็ดร้อย บาท แลกกับ หนึ่งล้านบาทจะเลือกอะไรคะ จะเลือกไปผ่าตัดยืดขาตอนอายุ ยี่สิบ หรือว่าจะซื้อนมกล่องเล็กๆ ที่ช่วยเสริมความสูงให้กับลูกได้ตั้งแต่ตอนนี้คะซึ่ง Unigrow นะคะช่วยเพิ่มความสูงให้ลูกได้แบบครบมิติแบบก้าวกระโดดภายใน สามถึงหก เดือน แค่เดือนแรกนะคะ บอกเลยว่าลูกของคุณจะดูตัวโตขึ้นนะคะ สูงขึ้นระบบดูดซึมดีขึ้นแบบชัดเจนเลยค่ะ ซึ่งคุณพ่อคุณแม่นะคะ สังเกตได้แน่นอนพอครบ หก เดือนก็จะเห็นสัญญาณความชัดเจนเรื่องของส่วนสูงที่พัฒนาขึ้น ซื้อได้เลยตอนนี้นะคะ เพียงแค่ทิ้งเบอร์โทรไว้ หรือว่าโทรหาเบอร์ฮอตไลน์ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอได้เลยค่ะ